นะคะ สรุปว่ามะนาวไม่มีดอก เพราะดอกได้กลายเป็นผลไปหมดแล้ว ตอนนี้ผลมะนาวเต็มต้นเลย แต่ยังเก็บไม่ได้ เพราะว่าเป็นผลอ่อน อันนี้ดีกว่า เห็นดอกไหม เห็นดอกไหม อืม อ่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาดอก แต่มีอันนี้ จะมีดอกแก้วนะคะ มีอันที่มันตูมๆยังไม่ออกดอก นี่ กับอันที่มันบาน บานเป็นดอกแล้ว เป็นแบบนี้ก็จะบานแล้ว เดี๋ยวจะเอาดอกนี้นะคะ คุณตันจะทำร้ายร่างกายมัน หนึ่งช่อ จึก ได้มาแล้ว หนึ่งช่อ นะคะ ตืด แล้วก็ จริงๆหน้าบ้านมีชวนชมเหมือนขวัญ แต่ชวนชมเดี๋ยวดูของขวัญดีกว่า จะได้หลากหลาย อันนี้ดอกแก้วหนึ่งอันนะคะ ดอกแก้วหนึ่งอัน แล้วก็ อะไรอีกดี เผื่อสแตมป์ด้วยนะเนี่ย สแตมป์ไม่มีดอกไม้ใช่ไหม อันนี้ใครรู้บ้างอันนี้ดอกอะไร รู้จักไหม อย่างวะ ดอกสีเหลือง มันเหลืองเหรอ อุ้ยหนามทิ่มเจ็บ ดอกไม้ขอบใจนะจ๊ะ มียางด้วยนะคะ ต้องระวังมือ ดอกไม้บางชนิดมันจะมียาง นี่เรียกดอกโป๊ยเซียน เราไปชำแหละกัน นะคะ อ่า เราจะชำแหละดอกไม้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย อ่ะ ชัดนะ ชัดนะ ไม่ชัด เออ มัน เขาเรียกว่าดอก ดอกแบบนี้ เขาเรียกดอกช่อ ดอกช่อเนี่ย ลักษณะก็คือมันจะออกมากิ่งเดียวเนี่ยค่ะ กิ่งเดียวจะออกเป็นช่อ ก็คือหลายดอกอยู่ในอันเดียวกัน ในเซตเดียวกัน อันนี้ก็เรียกว่าดอกช่อนะคะ อันนี้ก็จริงๆก็คงจะเป็นช่อ แต่มันโตได้ทีละดอก มันมักจะโตได้ทีละดอก อ่ะ ของคนอื่นเป็นไง อวดหน่อย มา เปิดกล้องอวดของคนอื่นเป็นยังไง ชิลมากเลยเนี่ย นั่งขัดสมาธิซ้อนอยู่หน้าบ้าน <laughs> อ่า นินจา นั่นอะไรคะ มะม่วงเลยเหรอคะ หนูจะปีนขึ้นไปเหรอลูก เราก็จากชั้นสอง ชั้นสาม ข้างบนกันเลยทีเดียว เฮ้ย น้ำใจจะใส่เสื้อตัวเดิมทุกวันเลยเหรอ ใจคอ ถามจริง พูดจริงเหรอใจ ใจจะใส่เสื้อพละโรงเรียนทุกวันไม่ได้นะลูก <laughs> แกล้งเด็ก อ่ะ ขอดูดอกไม้ของทุกคนค่ะ อ่า ขวัญได้มาแล้วของขวัญ เออ เริ่มเทิมนะคะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว โอเค น่าสงสาร ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร ไม่น้ำ เอี่ยงว่ะเฮ้ยได้ได้ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ เออโอเค พี่โต้ล่ะลูกของพี่โต้อ่าพี่โต้อยู่หน้าบ้านเหมือนกันพี่โต้ได้ดอกอะไรมา นินจาเป็นดอกใช่ไหมคุณไม่ค่อยไว้ใจนินจาอ่าของพี่โต้ดอกเหลืองๆเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์สองอย่างในการ ฆาตกรรมเอ้ยไม่ใช่ผ่าพิสูจน์นะคะพูดจาโหดร้าย อ่า ของมีคม ท้องฟ้าสวยมากค่ะครูบ้านใครบ้านครูเหรอบ้านหนูบ้านหนูสวยมากจริงๆเออท้องฟ้าบ้านหนูสวยมากจริงท้องฟ้าบ้านครูตอนนี้ร้อนมากค่ะลูกดูดิ ดูบ้านครูดิ โอ้ยนะคะ อ่ะเราออกมาเสพบรรยากาศนอกบ้านกันบ้างแก้เครียดนะคะเดินเล่นนอกบ้านแล้วก็ผ่าชำแหละไปด้วยนะคะ